สวัสดีค่ะ วันนี้จะพามาชมบ้านที่อยู่เยอรมันนะคะ อันนี้ก็คือส่วนของหน้าบ้านนะคะ เมืองที่เราอยู่ชื่อเมืองโบฟินเดนนะคะ อยู่ในรัฐของกัตทิงเกนนะคะ อันนี้ก็เข้ามาในบ้านนะคะ เปิดประตูเข้ามาก็จะเจอ ที่ถอดรองเท้าอะค่ะ ตู้รองเท้าซ้ายขวา ค่ะ แล้วก็จะเจอห้องน้ำที่อยู่ซ้ายมือห้องน้ำรับแขกนะคะ เนี่ยค่ะเป็นห้องน้ำก็จะเป็นโทนสี เย็นสบายตานะคะ เป็นไม่ไม่ไม่ชอบสีฉูดฉาดนะคะ ประมาณนี้ค่ะ แล้วก็เปิดกระจกเข้าไปก็จะเป็นโถงห้องห้องรับแขกห้องนั่งกินข้าว เนี่ยประมาณนี้ค่ะ เฟอร์นิเจอร์ทุกอย่างก็เพิ่งตอนที่ย้ายเข้ามาก็คือต้องซื้อทุกอย่างใหม่หมดเลยค่ะ อันนี้ ก็คือจัดจัดยังไม่เข้าที่ตอนที่ย้ายเข้ามาแรกๆค่ะนี่ก็คือห้องครัวนะคะ ครัวที่เคยเล่าให้ฟังก็คือเป็นครัวแบบเปิดนะคะ เนี่ยค่ะ ส่วนมากก็ทำอาหารไทย สามีชอบทานอาหารไทยนะคะ เนี่ยค่ะ มันเป็นครัวแบบเปิดทำกับข้าวก็กลิ่นแบบขึ้นไปบนบ้านก็ต้องปิดประตูห้องนอนค่ะ นี่ขึ้นไปชั้นบน ชั้นแรกก็จะเป็นชั้นห้องนอนของเราสองคนค่ะ อยู่ซ้ายมือก็จะเป็นห้องนอนนะคะ ห้องนอนนี่ชอบมากเลยค่ะ พอตื่นเช้ามาหกโมงเช้าตีห้าเงี้ยแดดส่อง แต่ไม่ต้องกลัวนะคะ มันมี ม่านที่เป็น ม่านทึบอะค่ะ เป็นม่านอัตโนมัติอะค่ะ ปิดสามารถใช้รีโมทกดขึ้นกดลงได้ค่ะ อันนี้ก็โต๊ะเครื่องแป้งสามีซื้อให้ใน วันเกิดค่ะ ของขวัญวันเกิด ตอนที่ถ่ายนี่คือช่วงหน้าหนาวนะคะ ต้นไม้ก็จะเหี่ยวเหี่ยวประมาณนั้นนะคะ ทีวีก็ไม่ได้ดูหรอกค่ะ เอามาไว้ข้างบนเฉยๆนี่แหละ เนี่ยบรรยากาศเนี่ย ตื่นเช้ามา ได้ยินเสียงนกเสียงน้ำตกที่ น้ำตกที่เราเปิดทิ้งไว้ เดินทางห้องถัดมาก็เป็นห้องทำงานของคุณสามีแล้วก็ห้องทำงานของเราอะค่ะ สามีนั่งทำงานอยู่ เราไม่รบกวนเขาดีกว่า ค่ะ อันนี้ห้องน้ำคืออยากโชว์มากๆค่ะ ห้องน้ำใหญ่มากๆ มีทั้งอ่างอาบน้ำแล้วก็ ที่ยืนอาบน้ำอะค่ะ เนี่ยค่ะ แล้วก็มีห้องซาวน่า ซาวน่านี่ทำเดือนละครั้งนะคะ อืม อันนี้ห้องซาวน่า หน้าร้อนไม่ค่อยได้ทำกัน ถ้าเป็นหน้าหนาวโอเค เดือนละสองสามครั้งอยู่ หน้าร้อนก็คือก็อยู่ข้างนอกก็ร้อนแล้วค่ะ แต่ทำบ่อยๆก็ผิวดีขึ้นนะคะ เนี่ยค่ะ ห้องน้ำกว้างมาก ห้องถัดไปจะเป็นชั้นห้องห้องรับแขก แต่ห้องรับแขกยังจัดไม่เสร็จตอนที่ย้ายมาแรกๆแต่ตอนนี้จัดจัดเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ อืม อันนี้ห้องห้องรับแขกชั้นบน แต่ตอนนี้เป็นห้องเก็บของเพราะว่าเพิ่งย้ายเข้ามาค่ะ แล้วก็มีห้องซักผ้า เนี่ยค่ะ เป็นประมาณนี้บ้านเป็นสาม เพราะว่าคนเยอรมันเขาไม่เรียกชั้นแรกเป็นชั้นหนึ่งเนาะเขาเรียกเป็นศูนย์ ก็กลายเป็นว่าที่นี่มันเป็นมีแค่สองชั้น นี่ค่ะ เพื่อนบ้าน แล้วก็อยู่ฝั่งนู้นคือเป็นบ้านปลูก ปลูกขึ้นมาใหม่ เป็นเพื่อนบ้านใหม่ ก็จะอาจจะบ้านจะอาจจะสีคนละสีกัน เพราะว่าเขาเพิ่งแบบ มาจัดสรรทำ บ้านใหม่กันค่ะ นี่ค่ะ ก็เพื่อนบ้านก็จะมีสวน ประมาณนี้ค่ะ เงียบสงบดีนะคะ แล้วเข้าไปในเมืองก็แค่นั่งรถบัสห้านาทีเองค่ะ เนี่ยค่ะ แล้วก็จะมีบ้านไม้เนี่ยค่ะ ที่ซูมเข้าไปเนี่ยค่ะ เป็นบ้านไม้หลังเดียวที่อยู่ในหมู่บ้านค่ะ แพงน่าดูเลยค่ะ เพราะเป็นบ้านไม้ทั้งหลัง ตื่นเช้ามาก็เดินขึ้นมาบนระเบียงมาสูดบรรยากาศ ดีๆค่ะ เนี่ย ก็ประมาณนี้ค่ะ ขอบคุณที่รับชมนะคะ
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ